Got me running, you got me running, got me running. Shake it, shake it, shake it, baby. Raise your hands up. Raise them up. Ooh, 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 ooh.
ไปกันดีกว่าค่ะที่ได้รับรางวัล
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
เออ
แอวลันปัดลันปัดลัน
แอลลันปัดลันปัดลันปัด
เสียงแอวมันลั่น
แอลมันลัน
เสียงดัง
เสียงดัง ดังปัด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 เอาเอ๋ย
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
เออ เออ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด
โอ้โห เออ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  แกอยากสิไปหาหมอ
Toyota Happy Lucky Day
ตัดภาพไปแม่ถ่ายอยู่แม่อยู่อย่างนี้ รู้ทำไมจะไม่รู้มาขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องทั้งสองคนเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ โอ้โห สองคนเล
เก่งจังเลยใส่เสื้อเหมือนกันด้วย
ย อ่ะ
มานี้เลยลูกมานี้เลย
โอ้โหตายแล้ว
ชื่อน้องอะไรคะ
อิงฟ้า
น้องอิงฟ้าหนูล่ะคะชื่อน้องอะไรคะ
อิงฟ้า
ชื่อน้องเอลินค่ะ
ลูก
น้องอะไรนะคะ น้องเอลินเอลินอิงฟ้าเออ
น้องเอลีกับอิงฟ้า ใครเป็นพี่ยกมือขึ้น ใครเป็นน้องยกมือขึ้น
เออ เออ
ใครสวยที่สุดยกมือขึ้น ใครขี้เหร่ที่สุดยกมือขึ้น
เอ้ย
อันนี้ใครสอนเต้นคะลูกใครสอนเต้นลูก
เออ ใครสอนเต้นคะน้องเอลิน ใครสอนเต้นคะลูก
เพิ่งเต้นค่ะ
ฮะ เพิ่งเต้นใครสอนมีใครสอนท่าไหมท่าเต้นอะใครสอนคะลูก
เต้นเองเลยใช่ไหมลูก ลองเต้นให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
เออโชว์ได้ไหม
ลองนะลอง
อ่ะมาพี่ถือไมค์ให้หนูเต้นโชว์อีกรอบนึงนะโอเค
มาพร้อมแล้ว music มา
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
เออ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลั่น
เออโอ้ย เออแรงอย่างนี้เลย
เร็วเอาอีก
เสียงดัง
เอาอีก เอาอีก
ดังปัด
ปัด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 เอาแอลลันปัดลันปัดลันปัด
เออ เออ เออ
แอลลันปัดลัน
แอวลันปัด
โอ้โห
ปัดลันปัด
เออ
เสียงแอลมันลัน
เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง
เสียงต่าง ดังปัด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 
โอ้โหเป๊ะ
โอ้โหปรบมือหน่อย
เก่งมากเลย
เขามีเพลงไว้อีกเพลงหนึ่งด้วย
อุ้ยมีเพลงพิเศษ
เพราะว่าเขาได้ที่หนึ่งเขาเลยบอกว่าอยากโชว์ยืนตรงนี้ลูกห่างกันหน่อยห่างกันหน่อยเต้นนะโอเคนะเดี๋ยวศอกตะกี้เกือบสับกันแล้วนะครับลูกพร้อมแล้วมา
อ่า
music มา
เอออุ้ยอุ้ย
ตะละลิงติงติงตะละลิงติงติงติง
เออ เออ แรงๆไปเลย
โอโอปา โอ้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 อย่าบอกมาเห็นแค่รู
เออ
ปได้แต่จูบผ่านจอ แค่เนี้ยก็ฟินแล้วเนาะจะรออะไรเบอร์นี้
เออ
เออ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 
เอวดีไหมคะ เออ เออ
ตัวเป็นๆฉันก็ไม่เคยเจอเห็นแต่ภาพเธอเจอทางไอจี
เออ
จะทำไงดีที่จะได้เจอเธอฉันตกหลุมรักเธออยากจะเจอเต็มที
ยังไง แรงๆไปเลย
หล่อฝุดๆเหมือนลูกจากซีรี
เออ เฮ้อเฮ้อ
ส์ มีออร่าเหมือนดาราเกาหลีนี่เห็นแค่รูปนั้นเนี่ยยังถูกใจขนาดนี้ละลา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 
เออ โอ้โหเอว เออ
ต้องกดไลค์ส่งหัวใจรัวๆเขาฝากเนื้อฝากตัว
โอ้โห ซ้อมมาแบบเต็มเพลง
ขอเป็น FC ก็แบบว่าจีบเจอคนนี้ลุยเลยมาชอบชอบจังเลยเอาใจไปเลยอย่างคนเนี้ย
อืม คนเล็กก็ไม่ธรรมดา เออไป
หุ่นของเธอช่างเซ็กซี่
เออ
ขยายดูโอ้โหงานดีดีบางรูปมันชักกะจี้แต่มันดีต่อใจ ละลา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 
เออ โอ้โห แรงๆไปเลย
ละมุน
เน่
ละมุนพอเจ้าประคุณรุนชอบ
เออ
ยิ่งส่องยิ่งเพ้อ ใจ ละลา
เออ
ยละมุนละไม
แรงๆไปเลย
อ่า
พระเอกเกาหลี
อ่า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 โอ้
มองตรงแล้วเธอเหมือนกงยู
เออ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เหมือนลีมินโฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เหมือนฮยอนบินมีรอยยิ้มคิมซูฮยอน
เฮ้ย เฮ้ย
น่ารักเหมือนพักบอกกอมขนตาเธองอนงอนเหมือนขนตาชาอื่นอูอยากบอกให้รู้
เฮ้ย
เออ
ว่า love you จังๆอยากตะโกนดังๆว่าสรางให้โย
เออ
โอ้โอ้โอ้ป้า โอ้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 อย่าบอกมา
เออ เออเอ้ยเออ แรงๆไปเลยลูก นี่เออเอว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  อ่า โอ้โห เลิศนะ เออ เออ
ฮัลโหลละมุน
เออ
ละมุนเจ้าประคุณรุนชอบ
ชนะเลิศอะเนี่ย
ยิ่งส่องยิ่งเพ้อ
เป๊ะเวอร์
ใจ ละลายละมุนละไม
เออ
พระเอกเกาหลีมองตรง
โอ้โห
เออ
น่ารักมาก โอเค
โอเคปรบมือ
เราจะเปิดจริงๆเราจะเปิด10รอบนะครับนะฮะแต่กลัวน้องไม่ไหว
เก่งมากเลยลูก
อ้าว
เออ รู้หน้าที่
ตัวเล็กหยิบเลยนะเว้ย
อ่า
เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวนะเอามองกล้องหน่อยใครไม่มองกล้องเลยเฮ้ยดันหนีเว้ยดันดันหนีเว้ย
เออเออเออ โอเค ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อน
อ๋อ โอเคอ่ะหนูยืนไว้ก่อนนะลูก เดี๋ยวเชิญอีกหนึ่งท่านเลยค่ะ มาเลย
โอเค
นะคะอ่ะ TikTok Kids Challenge ถือสองใบ
เออ นี่เป็นไง
เลิศมาก เอ้า